สวัสดีครับ ผมมานพินกับ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ อันนี้ผมอยู่บนทางหลวงเส้นทาง หนึ่งศูนย์เก้าห้า นะครับ ฟังแล้วอาจจะงงก็คือ ชื่อ หนึ่งศูนย์เก้าห้า เนี่ยจะไม่ได้บอกอะไรมาก แต่ว่า นี่คือเส้นทางที่ไปปายนะครับ นะฮะ ถ่ายจากบริเวณแถวๆก่อนถึงห้วยน้ำดังนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ่ายเป็นระยะระยะนะครับ ลงไปจนถึง ตัวที่ราบที่เป็นที่ตั้งของเมืองปายที่อยู่ ภูเขานะครับ ก็คือช่วง เรียกว่าส่วนใหญ่จะเป็นช่วงลงเขาฟากที่ลงมาทางเมืองปายนะฮะ แล้วก็ ขับรถตรงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงลงเขาบางช่วงมันมีโค้งหักศอกอยู่ ถ้ามือใหม่ไม่ชินกับเส้นทางภูเขาเนี่ยอาจจะต้องระวังนะฮะ ก็นี้ครับ ตรงนี้ก่อนถึงห้วยน้ำดัง สิบห้า กิโลนะฮะ ก็เอาไว้สำหรับมือใหม่นะครับ ได้สำรวจดูเส้นทางนะครับ ประเมินฝีมือตัวเองนะครับ ในการขับรถไปปาย ก็ เก็บคลิปนี้มาเพราะว่า เห็นคน ไปเที่ยวปายกันเยอะนะฮะ ขับรถไปก็จะได้ดูลักษณะเส้นทางนะครับ ตัวอย่างเส้นทางก็ผมไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์แค่ไหนนะครับ ก็ความยาวตั้ง เกือบสิบนาทีนะฮะ ก็ถ้าเกิดใคร สนใจดูก็ดูนะครับ ใครไม่สนใจดูก็ไม่ต้องดู เพราะมันไม่มีอะไร มีแต่ถนนเลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วก็สองข้างทางนะครับ หรือจะชมบรรยากาศก็ได้นะครับอ่า เดี๋ยวนี้คือทางไปปายเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ เพราะก็ทำทางนี้สังเกตเขาขยายนะครับ แล้วก็มีหลายทางพอสมควรนะสมัยก่อนทางไปเนี่ยลำบากกว่านี้เยอะนะครับ สมัยนู้นเนี่ยนาน นานแล้วไปเรียกว่าไปค่อนข้างลำบากเลย แต่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่ากว้างนะครับ ขนาดมีรถจอดเสียอยู่ข้างทางนี่ก็ยังพอหลบกันได้นะฮะ ก็ยังไงก็ขับรถระวังระวังนิดหนึ่งนะครับ ก็ ผมก็ทางไม่ไม่ถึงกับยากมากครับ แต่ก็ยังไงก็ระวังไปก่อนเพื่อความไม่ประมาทครับ ก็ชมเลยครับ
แถวๆเนี้ยลงร่องน้ำข้าง
เอียงลงไปเนี่ย
ๆอ่า
ตะแคงลงลงได้ไง
จิ๊บคนเดียวก็เอาอยู่
โอ้ยแม่
ก็ไอ้ช้อนอ่ะ
ไปเดิมที่ดังที่มันดังๆนี่มันแปลก จีสตรอเบอรี่